ไปจ้ะเพื่อนๆฤดูกาลบั้งไฟของหมู่บ้านเรา ของหมู่แปดเราเพิ่งจะได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆจ๋า ยังเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ต้องสำเร็จ เพราะว่า
ขันใดขันใหญ่มันล่วง ขันล็อกไว้ใหญ่มันล่วงออกมากระสน
คุณเราเขาไปฮอดคุณเราเขาจะเอาใส่
สาลีก็อยู่ลักษณะนี้
ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะเพื่อนๆ วันที่สิบ สิบเอ็ด พฤษภานี่ละจ้ะเพื่อนๆจ้ะเหลือเวลาอีกหนึ่งวัน เหลือเวลาอีกหนึ่งวันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรถเศรษฐกิจของเรายังไม่ประกอบ ยังประกอบไม่สำเร็จนะคะ ตอนนี้ก็คืออะไหล่ของเราก็ตีเตรียมไว้พร้อมแล้วจ้ะ เหลือแต่รอเก็บขึ้น ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ทั้งผู้ใหญ่อบต.ผู้ช่วย เพราะมันเป็นงานประเพณีของหมู่บ้านเรา อำเภอเราจ้ะเพื่อนๆ ที่แม่เปิลของเรานะคะ นี่คืออะไรของเรา อ๋อ นี่ก็คือทีมงาน ทีมงานที่ช่วยกัน ทำเครื่องประดับ เตรียมเอ เอบั้งไฟจ้ะเพื่อนๆของเราปีนี้ใช้โทนสีทองนะคะเพื่อนๆจ๋า ปีเฮาสิใส่โทนฟ้าและโทนเขียว ปีนี้เปลี่ยนลุคใหม่ ใช้โทนสีทองจ้ะเพื่อนๆ แต่สเต็ปเดิม ก็มีมากมายหลายชนิด มากมายหลายรูปแบบนะจ๊ะ ส่วนมากก็จะเน้น ส่วนมากก็จะเน้น วัสดุธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆ ธรรมชาติของเรา คือนี่คือฝีมือแม่บ้านของเรานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่คือรอเตรียมขึ้น พรุ่งนี้คงจะได้ขึ้นเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมของเราพรุ่งนี้ แต่ว่า พร้อมไม่พร้อมพรุ่งนี้เราต้องพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่า ประมาณเที่ยงคืนของวันที่เก้าเราต้องเดินทาง ไปที่ อำเภอแม่เปิลของเรานะคะ เพราะว่างานของเราเริ่มวันที่สิบ สิบพฤษภาที่จะถึงนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วจ้าเพื่อนจ้า เดี๋ยว จะมาอัปเดตความสวยงามให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่สำเร็จดี ความสวยงามยังไม่สมบูรณ์ ตอนนี้ก็คือ นี่เลยจ้ะ ส่วนมากเราก็จะเน้น วัสดุจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
จะใครถึงครับจะใครเขาเขาว่าเราเปล่าดีเลย อันจะท่องท่องคนละเดียว
ปีนี้เราเน้นสีทองนะคะเพื่อนจ๋า
เขายังประดับอีกหลาย
เป็นสีที่สว่าง
หัวหัวหน้าสองหัว เป็นซีเป็นบ่จะว่านั่นใต้ใต้ท้องมันน่ะ ท้องของไฟ
คือของเราตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเวลาอีกวัน กับ ประมาณครึ่ง หนึ่งวันเต็มๆ ที่เหลือก็คือรถเศรษฐกิจของเรานะคะ ยังประดับไม่เสร็จ ตอนนี้ ตอนนี้
ว่า
ช่างก็เริ่มเร่งมือกับม้าของเรา ปีนี้ม้าเปลี่ยนลุคใหม่ ตัวเดิมของเราจอดอยู่โน่น ปีนี้มีม้าตัวใหม่ขึ้นมา
ท่านได้
ม้าของเราน่ารักมาก
ท่านได้บอกเพื่อนๆไป ท่านได้บอกเพื่อนๆไป
ยัง วันนี้ยังนี่แหละ
บัดอันมันบัดมันจะของไปคนเราเอาเพื่อนเพื่อนอยู่ที่มันเอง
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้บั้งไฟหมู่แปดนะเพื่อนๆ
เอ้ยเป็นไล่มันไล่เยอะเพื่อนเพื่อน
ของเรายังไม่สำเร็จนะคะ เพิ่งจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า หมู่แปดของเรา ตอนนี้ก็คือ อันนี้ก็เริ่ม ตัวบั้งไฟ ตัวรถบั้งไฟก็ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ แต่ รถเศรษฐกิจ ของเราเพิ่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายน้อยจะมาอัปเดตความสวยงามให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ แต่ยายน้อยก็ไม่ได้มาช่วยเขาทำหรอกค่ะ เพราะว่ายายน้อยยุ่ง ทำแต่ในครัว
เอาไอ้เอาหัวน้อย เอาหัวน้อยประจำหน้าที่มันเลยนะ
อุปกรณ์เรายังเก็บขึ้นไปยังไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนจ๋า
กี่เปอร์เซ็นต์นะสี่สิบป่ะ อ๋อแปดสิบแล้วป่ะเนี่ย
เนี่ยได้แล้วหันมาเนี่ย
มืออื่นเรียนนอนอยู่กันแล้ว
นี่คือทีมงานช่างของเราทุกๆคนนะคะเพื่อน
นี่จะแต่งคิ้วเขียนตาซะละ คืนย้ำที่ออกจังเฮ็ดก็ได้ แต่งคิ้วเขียนตาซะละมือ
เมียนจ้ะ
ยูทูบเบอร์ของเรานะคะ
มัน เนี่ยมันยังอยู่นี่สองหัวสามสี่หัว